เจ้านายนุกูลลำพังชีพอายุ81ปีมีค่าใายสูงได้รับคำแนะนำให้ทานอาหารเสริมอูมิทองสีเขียวตัวนี้เช้าเย็นทุกวันช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ช่วยฟื้นตัวส่วนต่างของร่างกายได้ดีบำรุงไตบำรุงตางตอ่อนทำให้ค่าไตาดีขึ้นจึงไม่ต้องฟอกไตครับทำให้ขาไม่บวมเวลาเดินขามีกำลังดีขึ้นทานอูมิแล้วทำให้สุขภาพดีขึ้นแข็งแรงขึ้นมากมากครับขอบคุณครับที่แนะนำให้ทานอูมิ ผมช,ชื่ออมนัทรัตนิกรครับผมอยู่สระบรุรีผมได้เป็นโรคไตามาประมาณ3ปีตอนนี้ค่าของไตผมลงไปเหลือขั้นที่สี่แล้วครับหมอโรงพยาบาลสระบุรีเขาจะนัดล้างผมไม่ยอมล้างครับผมพอดีผมได้อาหารเสริมมาตัวหนึ่งครับผมอาหารเสริมตัวนี้ก็คือซูมิกับฮาร์ดอันนี้ฮาร์ดนี่ครับซูมิก็วันละสองซองชาวซอง หกโมงเย็ยนทองหนึ่งหรือบอกไปผมเปมนโลคหัวใจบอลูนมาแล้วสองเส้นก็เหลืออีกเส้นหนึ่งแล้วก็น้ําท่วมปอดความดันหัวใจเบาหวานผมได้ทานตัวนี้ไปประมาณ8เดือนเข้าเดือนที่3าผมก็เลยเราไปเช็ตจอเลือดดูรู้สึกว่าค่าของเลือดดีขึ้นครับผมค่าของไตขึ้นมาที่ที่สแล้วดีใจนะครับผมก็เลยทานมานเรื่อยๆอาการเหนื่อย หัวใจมันหมุนเดนินไปทานผ้าตัวนี้เป็นอาหารเสริมมาจากสารัตครับคือมันดีใจแล้วครับมีเลี้ยมีแรงแค่นี้จบแค่นี้นะครับผมสวัสดีค่ะ,ะก็ย้อนไปประมาณเกือบเจ็ดแปดปีที่แล้วค่ะที่คุณแม่มีภาวะไตเสื่อมก็คือเป็นไตระยะที่สี่ทีนี้เขาเขาก็ได้รับการรักษาอยู่นะคะก็คือ,คอแต่ว่าก็จะมีอาการทรงทสงุๆสดๆด ทีนี้คุณแม่ก็เลยเซิร์ชในอินเทอร์เน็ตก็ไปพบเจลคือต้องบอกก่อนว่าคุณแม่ก่อนหน้าน,นี้เป็นคนที่ทานยาเม็ดยากแม้กระทั่งยาน้ําเองหรือเป็นผงเอามาละลายก็ยังทานยากค่ะ,ะคุณแม่เห็นเป็นลักษณะเจลแล้วก็มีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อไตคือคุณแม่ก็โทรมาหาแนนตอนนั้นคือแนนทางานที่ภูกเก็ตนะคะ คือก็ไม่ไม่ได้อยู่กับคุณแม่ประจำแม่ก็โทรหาบอกว่าช่วยดูผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้หน่อยอยากจะลองทานต้องบอกเลยว่านั้นเป็นพยาบาลแม่ก็เลยบอกว่าไม่แม่ก็คือคือยาแผนปัจจุบันคือดีที่สุดแล้วแม่ไม่ต้องอะไรมากมายอะค่ะก็คือให้ทานยาปัจจุบันแล้วก็ปฏิบัติตัวเกี่ยวกับการรับประทานอาหารอะไรย่างเงี้ยค่ะก็แนะนาแม่ไปแบบนี้คุณแม่ก็ ไม่ก็ยังพยายามที่จะที่จะทานเจลค่ะค่ะก็คุณแม่ก็เซิร์ชเซิร์ชในอินเทอร์เนต็ตแล้วก็ให้คุณพ่อค่ะช่วยสา่งมาให้ทานพอม,มาทานเจลปุ๊บได้ประมาณ3าเดือนไม่เกินสี่เดือนแน่นอนนั่ก็อะด้วยความที่วิทยาศาสตร์นะคะก็ให้คุณแม่เจาะเลือดดูเลยเปรียบเทียบกันระหว่างก่อนกินกับหลังกินปรากฏว่ามันขยบขึ้นมาค่ะจากระยะที่สี่อะค่ะ ขึ้นมาเป็นระยะที่3แล้วครีตินีน BUN ก็คือดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะจากนั้นนันก็เปิดใจเริ่มเปิดใจแล้วเขาก็ทานมาต่อ,ต,อต่อมาแล้วแมนะ่เนาะทานต่อมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงทุกวันนี้5ปีแล้วอ้า <สะ S 2> ทานทุกเดือนต่อเนื่องกันทุกเดือนแต่ก่อนนี้เป็นนอนไม่หลับนอนไม่หลับ น้ำหนักก็ลดมากเลยน้ำหนักก็ลดมากลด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 ก็เลยมาทานเจลทีนี้ทํางานก็ไม่เหนื่อยแต่ก่อนี่จะเหนื่อยง่ายจะเหนื่อยง่ายแล้วก็ต้องให้เลือดตลอดเดี๋ยวนี้เลือดก็ไม่ได้ให้หลายปีแล้วตั้งแต่กินเจลมาก็ไม่ไม่เคยให้เลือดแต่ก่อนจะให้แทบทุกปีหกเดือน <m ule> ส,า <ed> สามเดือนเดี๋ยวนี้ไม่ได้ให้เลย <m ule> <m ule> ใช่ <morning> <t iny> ทางานปกติเลี้ยงหลานเลี้ยงอะไรได้ปกติ คือแข็งแรงแข็งแรงข,ขึ้นมากเลยใช่น่ะยังไงเราก็ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์เจลแล้วก็แนะนําให้พี่ชายพี่ชายก็เป็นไตแล้วก็ยายยายอยู่บ้านอายุเก้าเก้าสิบสองปีก็ให้กินแข็งแรงยายกนมีนที่ทางการทางบ้านทานแ,แรงกันทางบ้านนะคะแต่ก่อนแม่เป็นคนที่ทานยายากกินยายากยาโรงพยาบาลแม่ก็ไม่ชอบกินยาน้ายาอะไรแม่ก็ไม่ชอบกินพอแม่มาลุ ผลิตภัณฑ์ของอูมิที่เป็นเจลทานง่ายทานง่ายแล้วก็พวกพวกไปที่ไหนก็ได้พอทานเข้าไปฉีกฉีกซองฉีกซองแล้วก็บีบมันจะซึมเข้าร่างกายของเราทำให้แม่สุขภาพแข็งแรงไตของแม่ก็ดีขึ้นทุกอย่างดีขึ้นแต่ก่อนแม่ก็เคยให้เลือดประจำเดี๋ยวนี้แม่ก็ไม่ให้เลือดแล้ว ขอบคุณอุมิขอบคุณผลิตภัณฑ์เจลอูมิกินง่ายพกง่ายไปทางไหนก็ได้ไปที่ไหนก็ได้ขอบคุณอุมิมากๆค่ะกดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video